มื้อนี้เด้อค่ะเด้อ เฮ็ดอาหาร ทั้งอาหารไทย อาหารฝรั่งค่ะ ก็ทยอยเฮ็ดหลายมื้อแล้วล่ะ พอมีไวรัสมา เฮาก็ซื้อของนะคะ บ่ว่าจะเป็นพวกกระดาษ ของใช้ ของหยังต่างๆ ในบ้านนะคะ แต่ว่าเจลล้างมือก็หายากแน่นะคะ พวกยาพวกหยัง ก็คือยากเลยล่ะ บ่แม่นยากแน่ค่ะ หาบ่ได้เลยค่ะ มาเทื่อนี้ก็อาหารที่ว่าเฮาเฮ็ดสำเร็จรูป บ่ว่าอาหารไทย อาหารฝรั่ง เฮาก็เฮ็ดกิน เฮ็ดกินแล้ว สมมุติว่ามื้อนี้เห็นบ่คะ เฮาก็เฮ็ดแบบว่าปริมาณหลาย เฮาก็เอาใส่กล่อง ใส่ภาชนะที่เฮาเตรียมไว้ค่ะ เอาใส่ช่องฟรีซไว้ สะดวกในการที่ว่าเฮาสิเอาออกหยิบออกมากินนะคะ มารับประทานครั้งต่อไป ก็สิเฮ็ด เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดซุมื้อซุมื้อที่ว่ามันมีอิหยังก็อุปกรณ์การเฮ็ดในบ้าน บ่ว่าสิเป็นผัดไข่ใส่ผัก หรือว่าอาจสิมีเฮ็ดผักซื่อๆ จั่งซี้นะค่ะ ล้างผักล้างหยังให้สะอาด ก็หั่น หั่น หั่น ต้มน้ำร้อนให้เดือดก็ลวก แล้วก็ฟ้าวเอาขึ้นมาน็อกน้ำเย็นนะคะ สะเด็ดน้ำแล้วเฮาก็เฮ็ดเป็นแพ็ค เป็นแพ็ค เป็นแพ็คใส่ช่องฟรีซไว้ เวลาเฮาอยากเฮ็ดกับข้าวอิหยัง เฮาก็ได้เอาออกมาง่ายนะคะ บ่ว่าแม่นสมมุติว่าเป็นผักขา ผักชะอมจั่งซี้ เฮาอยากเฮ็ดแกงขี้เหล็กจั่งซี้นะคะ แกงขี้เหล็ก เฮาก็เอาชะอมออกมาใส่ค่ะ เฮ็ดเป็นตามขนาดของเฮาพอดีนะคะ บ่ว่าสิเป็นกะเพราแมงลักอิหยังทุกอย่างซี้นะคะ เฮาก็เฮ็ดแช่แข็งไว้เลย เฮาก็สิสะดวก เวลาเฮาก็มีกินทั้งปีจั่งซี้นะ ก็สิง่าย คันแม่นว่าช่วงแบบ ยิ่งเป็นช่วงไวรัสจั่งซี้นะ เฮาก็ต้องแบบพยายามเฮ็ดอาหารถนอมไว้ ที่ว่าเฮาได้กินในช่วงที่ว่าเฮาออกไปหาอาหารบ่ค่อยสะดวกเนาะ เกี่ยวกับโรคกับหยัง เฮาก็บ่แม่นว่าอยู่ประเทศนอกสิได้อย่างเดียวเด้อค่ะ พวกแช่แข็งแช่หยัง อยู่เมืองไทยเฮาก็เฮ็ดได้ค่ะ ถึงว่าเมืองไทยเฮาสิอุดมสมบูรณ์ มีผักมีหยัง หาได้ตลอด แต่คันแม่นว่าบางช่วงแบบว่าสมมุติว่ามื้อใดมันช่วงมันแล้งสิ มันออกมาบ่ค่อยงาม แต่คันแม่นเฮาเฮ็ดแช่ไว้ เวลาช่วงที่ว่าผักมันงามๆ จั่งซี้ เฮาก็ได้กินง่ายสะดวกสบายนะ เอาเป็นแบบว่าช่องเฮา ตู้เย็นเฮาจักช่องแข็งหนึ่งซี้นะ ชั้นหนึ่งซี้ก็เฮ็ดผักไว้เลยค่ะ เฮ็ดได้ทุกอย่างเลยผัก พวกอิหยังก็ซ่างอาหารนะคะ ก็รสชาติก็แซ่บคือเก่าอะ คันแม่นเฮาปรุงแซ่บปรุงหยังอะ มันก็บ่ได้จืดบ่ได้หยัง ก็สะดวกดีเนาะ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งค่ะน้องๆ คันแม่นว่าทางเมืองไทยเฮา คันแม่นว่าช่วงใดเฮามีผักงามๆ หลายๆ จั่งซี้นะ คันแม่นว่าหน้าแล้งมันก็สิปลูกขึ้นยากแหน่ เฮาก็เฮ็ดไว้กิน บ่ยาก คือเห็ดคือหยังซี้ เฮาไปหา เฮาก็ต้มไว้ อัดใส่ช่องแข็งช่องหยังไว้ แมงจิงหลงจิ้งหรีดจั่งซี้ เวลานี้เฮาก็ได้กินตลอดปี นั่นล่ะ ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แค่นี้ล่ะค่ะ แบบว่าอันนี้คือ Inside UK นะคะ คือในประเทศอังกฤษเนี่ยค่ะ ว่าการใช้ชีวิตเพิ่นแต่ละมื้อนี่จั่งใดจั่งซี้นะคะ โอเคค่ะ แค่นี้ล่ะค่ะ